ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ PapaPayToys วันนี้มาแข่งที่นี่เพราะว่า ดูใน แฟนเพจของทางร้านนะครับมีการจัดการแข่งขันเบเบดขึ้นในคืนวันศุกร์ที่ สามสิบเอ็ด ตุลาคม สองห้าหกแปด นะก็นั่นก็คือวันนี้ที่ป๊าป๊ามานั่นเองตรงนี้มืดไปหน่อยโดยการแข่งขันเนี่ยจะมีสองรุ่นก็คือรุ่น Junior กับรุ่น Open นะครับแล้วที่สำคัญคือเป็นการจับมือกันระหว่าง Thailand League กับสถานที่จัดนะครับก็คือร้านผู้สมัครเนี่ยจะสามารถที่จะมาเก็บคะแนนได้โดยถ้ามีผู้ร่วมการแข่งขัน ทั้งหมดสามสิบคนคนที่ได้ที่หนึ่งจะได้สามแต้ม แล้วก็สองได้สองแต้มแล้วก็คนที่ได้สามก็ได้หนึ่งแต้มขึ้นอยู่กับจำนวนผู้เข้าสมัคร โดยวันนี้ของรางวัลใหญ่เป็นพิเศษเป็นฟีนิกซ์สีดำนะครับ ค่าสมัครอยู่ที่สองร้อยบาทสำหรับวันนี้แต่ปกติเนี่ยจะอยู่ที่หนึ่งร้อยห้าสิบบาทและจะมีการจัดการแข่งขันทุกวันศุกร์ ของสัปดาห์นั่นเองครับ เพื่อนๆสามารถมาที่ร้านแล้วก็สมัครแข่งได้โดยเปิด สมัครเนี่ย <laughs> โดยเปิดสมัครเนี่ยก็คือห้าโมงเย็นนะครับ รุ่นเด็กจะเริ่มแข่งก็คือหกโมงรุ่นเด็กนี่ฟรีนะอ่ารุ่น Junior นี่ฟรีมาแข่งได้วันนี้ก็ได้เหรียญทุกคนด้วยกลับไป ถ้าใครอยู่แปดริ้วแล้วสนใจมาแข่งเบเบดพาลูกมาได้ครับ อ่าแล้วพ่อแม่ก็ลงไปกินข้าวก่อนรอลูกแข่งได้นะร้านข้างล่างน่านั่งครับสบายอาหารก็อร่อยเมื่อกี้ป๊าป๊าสั่งมากินแล้วอร่อยมากอ่าเนื้อย่างครับเนื้อย่างเด็ดเด็ดอร่อยผู้ใหญ่จะเสียค่าสมัครหนึ่งร้อยห้าสิบบาทนะเมื่อกี้ไม่รู้พูดไปหรือยังอ่ะพูดซ้ำอีกรอบหนึ่งก็คือเสียหนึ่งร้อยห้าสิบแล้วก็จะมีสองชีวิตพูดง่ายๆคือตายได้หนึ่งครั้งแล้วก็ไปเปลี่ยน combo แล้วมาแข่งใหม่ได้เงื่อนไขการแข่งก็ปกติครับก็คือสี่แต้มใครถึงสี่แต้มก่อนก็ชนะเดี๋ยวเรามาดูกันครับว่าวันนี้ป๊าป๊าจะแข่งผ่านเข้าไปได้กี่รอบ ลืมเลยลืมให้ดู combo นี่ combo ของป๊าป๊านะครับ อ้าวไม่ใช่ยังไม่ได้เปิดกล่องนี่นี่อันนี้กล่องใหม่ครับเพิ่งมาส่งก็เอามาใช้งานนี้งานแรกเลย อ่าดูข้างในกันดีกว่า นี่ อ้าว ทำไมมีโกเลมล็อกโผล่มา แล้ว ตัวของป๊าหายไปไหน จริงๆตัวของป๊าต้องเป็นชาร์กสเกล ทำไมกลายเป็นโกเลมล็อกเด็กแอบเปลี่ยนแน่เลยตายแล้ว
สนาม C เป็นกรุ๊ป E
เปิดมาแทบช็อก
หนูพ่อ
เดี๋ยว
สาม เอ็กซ์พี
กลับ
อลิส
กลับบ้านก่อนกลับบ้าน
วาติน
กลับบ้านไปเอา ไปเอาเบเบด ตัวที่ป๊าใช้ มาก่อน เด็กแอบเปลี่ยนไม่รู้ตอนออกมาก็ไม่ได้เช็ค แต่ตอนนี้ เพิ่งหกครึ่ง เขาบอกว่าน่าจะเลทสักหน่อยหนึ่งก็น่าจะทันอยู่ก็ ขับรถกลับไปเอาที่บ้านนะ ดีว่าบ้านอยู่ไม่ไกลมาก ขับไปประมาณ สามสิบ นาทีก็ถึงไปกลับนะครับ ก็ไปเอามาแล้ว เมื่อกี้เปิดมาแทบช็อก มองแบบ เฮ้ย โกเลมล็อก ไม่ได้ใช้แล้วตัวนี้ แล้วป๊าป๊าเอามาแค่สามตัว อะไรมันมีซ้ำกัน มันไม่ได้ไง สามตัวอะไรต้องไม่ซ้ำกันอะ ทีนี้เรามาดู ข้างในได้ละว่าป๊าป๊าจะเด็กมายังไงครับ หอบเลย ก็ของป๊าป๊าจะมี Shark Scale นะครับ แล้วก็วิสาหลอดสีเขียว แล้วก็ตัวที่เอามาแทน Phoenix Wing ก็คือ Night Mail ครับ ตัวนี้ป๊าป๊าเล่นแล้วรู้สึกเข้ามือมากตีแล้วก็ทำสกอร์จากลูกแล้วก็เมียที่บ้านได้ดีครับ โอเค เดี๋ยวสต็อก combo เดี๋ยวขอดูแป๊บ เหนื่อย ตอนนี้สมองเบลอมากคิดไม่ออกว่าสต็อกมันเป็นยังไง เริ่มจากตัวแรกก่อนนะครับ ก็เป็น Shark Scale ครับ ก็เป็น เจ็ดหกศูนย์ Underflat เนาะตัวนี้แบบนี้ครับ Shark Scale ตัวที่สองนี่ combo นี่แบบว่าไม่เคยเปลี่ยนเลยครับ เป็น เก้าหกศูนย์ แล้วก็ Free Ball รู้สึกเล่นเข้ามือที่สุดละ สุดท้าย Night Mail ครับ เจ็ดเจ็ดศูนย์ เนี่ยลัช อ่า ระหว่างรอแข่งก็ขอตัวไปซ้อมก่อนนะครับ ไม่ได้ซ้อมเลยเนี่ยวิ่งไปวิ่งมาเหนื่อยมากหอบ ไปแล้วครับ ไปซ้อมก่อน เดี๋ยวค่อยดูตอนป๊าป๊าแข่งเลยทีเดียว
Ready set three two one go.
อืม โอ้โห นึกว่าไม่ไหวซะแล้ว
Ready set three two one go. Ready set three two one go.
โอ้ย จบเลย สำหรับพ่อแม่ที่มีลูกสนใจเบเบดนะครับ ที่นี่เนี่ย ถ้าเด็กอายุไม่เกิน สิบห้า ปี มาลงแข่งสมัครได้ฟรีนะครับ น่าสนใจมากเลย ที่สำคัญคือทุกคนที่มาลงแข่งอ่ะ สมัครอ่ะ ได้เหรียญกลับบ้านทุกคนนะครับ นี่เป็นไงที่นี่น่าสนใจไหม อย่าลืมนะ ร้าน จีนแดงครับ สามารถที่จะมาแข่งได้ครับ ห้าโมงเย็นของทุกวัน ห้าโมงเย็นของทุกวันศุกร์นะครับ ตลอดทุกสัปดาห์ครับ ตอนนี้จะมีจัดแข่งแล้วก็ในบางสัปดาห์ก็จะมีรางวัลใหญ่อย่างเช่นสนาม หรือว่ากล่องเบเบดที่มีราคาสูงมาแจกอย่างวันนี้เองก็ถือว่าเป็นวันที่พิเศษเหมือนกันนะครับ ก็มี Phoenix Wing สีดำมาแจกนะครับ ถ้าพ่อแม่คนไหนอยากลองมาแข่งพร้อมกับลูกก็มาได้นะครับที่นี่ครับสำหรับผู้ใหญ่เองครับมีค่าสมัคร หนึ่งร้อยห้าสิบ บาทนะครับ แต่วันนี้ถ้าเกิดของรางวัลเนี่ยชิ้นใหญ่หน่อยก็จะเป็น สองร้อย บาทนะฮะที่สำคัญเลยคือมีสองชีวิตครับนั่นก็คือตายแล้วไปแข่งใหม่ได้อีกหนึ่งรอบนะฮะใครว่างพาลูกมาแข่งได้ครับร้านจีนแดงหรือถ้าลูกอ่ะอยากแข่งเบเบแต่พ่อแม่อยากไปทำธุระอื่น ก็พาลูกมาโยนไว้ที่นี่แล้วฝากกรรมการหรือคนจัดอ่ะดูแลได้นะอันนี้เขาฝากบอกมาว่าเขาพร้อมดูแลนะอ่าป๊าป๊าก็พูดให้แล้วนะครับอ่า สำหรับพ่อแม่คนไหนที่สนใจก็เอาลูกมาฝากได้นะใช่ไหมเนี่ย <laughs> ป๊าป๊าขอตัวไปแข่งรอบสองก่อนนะครับอ่ารอบแรกนี้ ไม่ผ่านนะตกรอบเร็วมากแล้วก็ไม่ได้เอาตัวสำรองอะไรมาเลยฮะมีแค่สามตัวนั่นแหละดูว่า รอบสองป๊าป๊าจะเข้าไปได้อีกสักรอบไหมไปครับ
Three two one go shoot.
สนามบีโอเดตเจอน้องภูมิครับ
แพ้สปิน
Three two one go shoot. Ready set. Three two one go. Ready set. Three two one go shoot.
จบแล้วครับชีวิตที่สองโดน Impact Deck เข้าไปตัวแตกกระจุยเลยคือ Impact Deck มันเก่งนะใครเล่นเป็นเนี่ย ก็เก่งเลยใครเล่นไม่เป็นก็แพ้สปินไปตลอดนะอย่างป้าก็มีแต่ป้าเล่นมันไม่ค่อยเก่งอ่ะคือลักษณะการเล่นอ่ะมันเหมือนกับดานบัสเตอร์เลยก็คือจังหวะหนึ่งสองเนี่ยถ้าเกิดแบบ มันตามไปตีได้อะก็คือ over burst อย่างเงี้ย มันก็จะเก็บแต้มได้แต่ถ้าเกิดมันหลุดจากจังหวะนั้นไปโอกาสที่มันจะชนะสปินก็ต่ำไปแล้ว นั่นแหละเรียบร้อยป๊าป๊ากลับบ้านนะประสบการณ์อาจจะน้อยไปจริงๆป๊าป๊าน่าจะต้องชูตเบากว่านี้แล้วก็ หลบไม่ให้เขาเจอป๊าป๊าในสนามให้ได้ป๊าป๊าก็น่าจะชนะสปินไปได้นะเออจริงๆมันก็ต้องวางแผนนี้ประสบการณ์ป๊ายังน้อยนะ นั่นแหละถ้าเพื่อนๆเจอตัวนี้ก็ใช้แผนนี้ไปสู้ครับ ก็จบแล้วสำหรับการแข่งขันของป๊าป๊า แล้วเดี๋ยวป๊าป๊าอยู่รอดูคู่ชิงชนะเลิศของวันนี้ แล้วก็จะเป็นคู่สุดท้ายที่อยู่ในคลิปนี้นะครับ อ่า เดี๋ยวเรารอ
สนาม A
เดี๋ยวเราไปดูด้วยกันนะครับ ว่าคู่ชิงชนะเลิศจะเดือดขนาดไหนครับ
เจอ A
ไปครับ
นพงษ์เจอ
คู่ชิงแล้วนะครับ ตอนนี้หลังจากจบคู่ที่สามไปมาลุ้นครับ ตึงกันทั้งคู่ฮะ โอ้โหเริ่มแล้วครับ ตอนนี้กำลังจดจ้องจ้องอยู่ โอ้ยชักสเกลควงไปไม่โดน ควงไปอีกรอบไม่โดน โอ้โห รอบที่สาม ไม่สามารถเอาวิสาหลอดได้นะชาร์จสเกลฮะ
ไม่ไม่ไม่เล่นนะครับ ไม่เล่น
ดูนะครับ ปาฏิหาริย์จะเกิดขึ้นไหม วิสาหลอดจะตีได้ไหมอืมชาร์จสเกลยังมีแรงอยู่ แต่ว่าเข้าผิดด้านนะ เข้าเฟสสุดท้ายแล้วฮะ
เล่นกับเพื่อนก็ได้นะครับ
ไปแล้วครับ ตาแรกจบลงไปครับ วิสาหลอดชนะครับ หนึ่งแต้มครับ โอ้ยฟาวครับ เอาใหม่ แอร์ ชุดใหม่ครับ ก็คือถ้ามีการกระทบกันแล้วฝ่ายหนึ่งฝ่ายใด ออก กระเด็นออกนอกสนามไปก็จะมีการชูดใหม่นะครับ อ่า โอเคผู้เข้าแข่งขันพร้อมแล้วรอบที่สองครับ แดนบัสเตอร์ลงจังหวะโอ้โหปีศาจหลอดควงมาเกือบออก แดนบัสเตอร์ยังอยู่ตรงกลางยังมีแรงอยู่แต่แดนบัสเตอร์เริ่มอ่อนแรงลงแล้วฮะ ตอนนี้ อ่าแดนบัสเตอร์หมดแรงครับปีศาจหลอดชนะ โอเค โอ้ย over ต้องต้องเพต้องเพกล้องดูนะครับ เมื่อกี้มองไม่ทันนะแต่กรรมการเพกล้องดูก่อนไม่แน่ใจว่าจะแอร์หรือเปล่า ไม่เป็นไร กรรมการตัดสินว่า reshoot แล้ว อ่า เอาใหม่ รอบที่สามครับลงครั้งนี้ลงสู่สนามพร้อมกันควงไว้โอ้โหโอ้ สามแต้มจบ จบเกมครับ ก็จบไปแล้วครับสำหรับคู่ชิงชนะเลิศครับ เสียดายมากเลยน้องเขาเก่งมากๆครับนะขนาดน้องเขายังเป็นเด็กนะครับสู้กับผู้ใหญ่ได้แบบสูสีมากครับแล้วที่สำคัญเลยคือแบบเขาเข้าสู่รอบชิงชนะเลิศอ่ะดีกรีน้องเนี่ยเป็นแชมป์ เอ็น บี Hobby มาแล้วด้วยนะครับสำหรับน้องคนนี้ให้เห็นเนี่ยจะเห็นเลยว่าน้องเขาชูดแรงมากขนาดวิสาหลอดธรรมดาเนี่ยก็ยังสามารถที่จะแบบเป็นตัวตีได้อ่ะ เนี่ยคือถ้าคนมีฝีมือนี่คือแบบน่ากลัวมากจริงๆนะดีนะป๊าป๊าไม่เจอน้องเขา <laughs> โอเคนะครับก็จบแล้วนะครับสำหรับการแข่งขันในวันนี้ครับถ้าเพื่อนๆสนใจครับอยากพาลูกมาแข่งเบเบดนะครับ ร้านจีนแดงนะครับ ที่แปดริ้วนะครับมีแข่งทุกวันศุกร์ของทุกสัปดาห์นะครับสามารถติดตามได้ที่เพจของเขานะครับอ่าเขาก็จะเขียนบอกเอาไว้ก่อนถึงวันแข่งนะครับว่าค่าสมัครเท่าไหร่แล้วก็กฎกติกาเป็นยังไงครับเราก็เตรียมเบเบดมาแข่งครับสำหรับเด็กนะครับย้ำอีกครั้งหนึ่งแบบว่าเขาย้ำอีกครั้งหนึ่งสำหรับผู้ปกครองที่จะพาเด็กมาแข่งนะครับเด็กต่ำกว่าอายุสิบห้าปีนะครับมาเข้าแข่งได้ฟรีไม่มีค่าใช้จ่ายนะครับอ่าอันนี้คือเป็นอะไรที่แบบพิเศษมากเลยครับดีมากเลยแล้วก็วันนี้เขามีการแจกเหรียญให้เด็กทุกคนที่มีการมาแข่งในวันนี้ด้วยนะครับนี่น้องๆก็ happy กันไปฮะได้เหรียญกลับบ้านไปทุกคนเลยครับสำหรับป๊านะครับวันนี้ได้ประสบการณ์ที่ค่อนข้างดีมากเลยครับก็คือเรื่องของการวางแผนในการแข่งนะคือ ตอนที่เพื่อนแบบป๊าป๊าที่ป๊าป๊าเจอวันนี้ครับเขามาดูป๊าป๊าแข่งแล้วคนที่ชนะในรอบที่ป๊าป๊าแข่งเนี่ยจะต้องไปเจอกับเขา ซึ่งพอเขาเห็นเนี่ยฝั่งตรงข้ามเนี่ยเขาใช้ตัวอะไรเนี่ยเขากลับไปวางแผนเด็กเขาใหม่ แล้วปรากฏว่าตัวที่คนที่ชนะป๊าป๊าไปอ่ะเขาก็ไปเจอกับเพื่อนของป๊าป๊าแล้วปรากฏว่าแพ้ทางเพื่อนป๊าป๊าก็เลยชนะเขาแบบง่ายไปเลยการวางแผนมันก็เป็นสิ่งที่สำคัญนะครับในการแข่งเบเบดเราก็ต้องคิดว่าเออ เรามีโอกาสเจอใครแล้วเขาใช้ตัวอะไรแล้วเราจะจัดเด็กยังไงไปสู้กับเขาเพื่อให้เกิดความได้เปรียบมากที่สุดนะฮะเอ่ออันนี้เป็นประสบการณ์ที่ดีมากครับถ้าเกิดเราแข่งพวก จี หนึ่ง จี สอง เนี่ยแล้วเราผ่านเข้าไปในรอบลึกๆได้เนี่ยเขาจะมีโอกาสให้แบบเรียง deck ใหม่ครับดังนั้นเนี่ยถ้าเราจัด deck ใหม่เพื่อที่จะเจอกับคู่แข่งของเราในรอบถัดไปให้เขาอะแพ้ทางเราได้เนี่ยก็จะเพิ่มโอกาสที่จะชนะได้ไอการวางแผนลักษณะเนี่ยป๊าป๊าว่าดีมากเลยสำหรับการแข่งครั้งนี้ที่ป๊าป๊าได้เรียนรู้ไปนะครับเพื่อนๆเราเอาคำแนะนำตรงนี้ของป๊าป๊าลองไปปรับใช้ดูนะครับในการแข่งขัน ไม่ว่าจะที่ไหนนะครับลองดูครับป๊าป๊าว่าตรงนี้มีประโยชน์มากสำหรับวันนี้ป๊าป๊าก็จบแล้วครับหวังว่าเพื่อนๆคงจะชอบคลิปนี้นะครับฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ที่ช่องป๊าป๊าด้วยนะครับแล้วเจอกันใหม่คลิปต่อไปนะครับบ๊ายบายกด lucky draw นะครับกด lucky draw อ่าใครจะได้
หวยจะออกที่ใครหวยจะออกที่ใคร
อ๋อนี่หมุนอยู่ครับหมุนอยู่หมุนอยู่ครับหมุนอยู่หมุน
อ่าดูดู
หวยจะออกที่ใคร
อยู่ ตะลึดตะลึดตะลึด
จะเห็นไหมจะเห็นไหมมีชื่อป้าป๊าอยู่ด้วย
ตะลึด ใครได้ฟีนิกซ์ครับ
จะได้ lucky draw ครับ
พี่อย่าลืมโชว์
ของรางวัลเป็นฟินิกซ์
เบรกไหมปีเตอร์ว่ะปีเตอร์อยู่ไหม
ไม่ผู้การไหมผู้การผู้การได้ผู้การได้ผู้การได้
เฮ้ยเฮ้ยเลยเป็นผู้กันว่ะ และเป็น
เวได้ไหมถึงเวไหม
เป็นใครเป็นใครเฮ้ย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 
เวเวจะถึงไหม
เว้
เว เวยังไหลอยู่นิดนึง
มันยาวจังวะ
อ่าอยู่แล้วเว เวครับเวเวอ่า
และเป็นเวครับได้ฟีนิกซ์ไปครับผม
ไป
ถ้ามาบ้านเดียวกันเราจะไม่ให้นะ
เวได้ฟีนิกซ์ครับ